เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อยก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องบุคคลผู้มีความหวังให้ทาน มีจิตผูกพันในผลแล้วให้ทาน มีอานิสงส์อย่างไร มีปัญหาว่าก่อนที่จะให้ทาน ถ้าเราตั้งใจขอให้ได้เสวยผลของทานจะเป็นอย่างไร มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในทานสูตร สัตตกนิบาต อังคุตตรนิกายว่า บุคคลมีความหวังให้ทาน มีจิตผูกพันในผลแล้วให้ทาน การมุ่งหวังสั่งสมให้ทาน ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้วจักได้เสวยผลทานนี้ เขาผู้นั้นให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมมหาราช สิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มีทรัพย์สมบัติมากมายอีกด้วย อันนี้เราจะเห็นได้ว่าการให้ทานและก็หวังผลในทาน ยังเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในทานสูตร สัตตกนิบาต อังคุตตรนิกาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังรายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละหน่อยวันนี้ จงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ